ก่อนรับชมคลิปพี่วิทย์นี้นะครับขอฝากไว้ก่อนเลยสปอนเซอร์พี่วิทย์อารอนเทคที่สุดของความแข็งแกร่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะมองหาที่จะซื้อหาเครื่องออกกำลังกายดีๆสักชิ้นหนึ่งไว้สำหรับออกกำลังกายเพื่อพัฒนาสุขภาพหรือว่าสร้างสุขภาพที่ดีสร้างบุคลิกภาพที่ดีนะครับสามารถไปอุดหนุนของอารอนเทคกันได้นะครับมีตั้งแต่ accessory ไปจนกระทั่ง home use fitness use ต่างๆหรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าก็ไปดูสินค้าที่สอดคล้องกับลักษณะการใช้งานเพื่อที่ให้ท่านออกกำลังกายกันได้อย่างปลอดภัยและก็ได้สุขภาพด้วยนะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆมี budget ต้องการทำธุรกิจฟิตเนสซื้อเข้าองค์กรสโมสรหน่วยงานราชการคอนโดอะไรต่างๆสามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าที่เป็นเกรด commercial นะครับมีสินค้ามากมายหลายอย่างให้เพื่อนๆได้เลือก สั่งซื้อกันเลยทีเดียวสามารถเข้าไปดูสินค้าจริงๆได้ที่โชว์รูม
ปัจจุบันมีด้วยกันทั้งหมด 9 สาขานะครับ
นะครับมีที่เชียงใหม่นะครับที่ขอนแก่นศรีราชากรุงเทพแจ้งวัฒนะนครราชสีมาแล้วก็สาขาล่าสุดที่เพิ่งเปิดไปนั่นคือที่อยุธยานะครับสะดวกที่ไหนไปที่นั่นครับไปทดลองสินค้าจริงๆเพื่อที่อะไรตรงกับความต้องการการใช้งานนะครับแล้วก็ตัดสินใจสั่งซื้อจะได้คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับทุกคนขอบคุณมากครับเดี๋ยวเข้าไปรับชมคอนเทนต์ของพี่วิทย์วันนี้กันและตอนนี้เราก็อยู่บนเวทีมวยที่โรงเรียนสวนกุหลาบโรงเรียนเก่าของเฮียยงนั่นเองวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันเฮียยง
ครับผม ครับผม ครับ วัดพลังหมัด
บุรุษผู้หมัดหนักที่สุดในประเทศถูกไหม
อันนี้คือวันนี้มีรางวัลมีเงินรางวัลด้วย
นี่
ถ้า
เฮียยงจะเป็นผู้ออกเงินรางวัลให้ทุกๆบาททุกๆสตางค์ของคอนเทนต์นี้เลย
วันนี้สปอนเซอร์พิวิทย์เข้าครับนี่ไอรอนเทคโทโทนะวันนี้พิวิทย์แจกจัดหนักมาก
ใช่ต้องบอกว่า
ถ้ากติกาคือยังไงพี่
ก็คือใครต่อยได้ไม่ต่ำกว่า150กิโล ผมตั้งเป้าหมายไว้แจก500 บาท
คือ 150ก็คือได้เลย
150 ได้ 500แจก
คือ 150 ขึ้นไป 150ถึง 150ขึ้นไป
แล้วก็ได้ของพวกนี้ได้ของพวกนี้
เอาได้พวกนี้ด้วยเหรอ
แล้วถ้าเกิดมีใครต่อยได้ถึงเอาสัก160นะเฮียยงผมแจกพวกนี้เลย
เดี๋ยว 10เองเหรอ
160
ไม่จาก150ไป160 10 กิโลเองนะ
ใช่อันนี้คือ special เลยนะโอ้โหแต่มันสำหรับคนที่ต่อยไม่ถึง150เนี่ยการที่จะเพิ่มให้อีก10กิโลมัน ยากโคตรจริง
จริงเหรอ
เหมือนผมต่อยได้200ผมจะเพิ่มให้ถึง205มันยากมาก
เอาเหรอ คืออันนี้คือพิเศษ
อันนี้คือ special
ถ้าใครต่อยได้160เอาตัวนี้ไปเลย
ใช่
ได้ตังค์ด้วยไหม
ได้ให้ด้วย
ให้ด้วย
ให้ด้วย gift voucher ข้างล่างด้วย
gift voucher อะไรเขาจะเอาเป็นเงินสดเอาเงินสด
เป็นพวกอุปกรณ์นี่ เอาเงินสดก็ได้ยังมีอุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆนี่พี่วิทย์ให้หรือแล้วก็
อันนี้ดีไหมดีไหม
ดี
ดีเหรอ
ติดรถไว้ได้ใช้
เอ้ย
ติดบ้านไว้ได้ใช้
ดีจริงเหรอ
ดีจริงชีวิตใช้แล้วคือมันเขาเรียกอะไรทนแล้วก็เขาเรียกอะไรเหลี่ยมมันไม่ค่อยลบทุกคนเอาไปขัดน็อตขันอะไรไม่ลบดีแล้วก็ยังมีพวกเชือกกระโดดอุปกรณ์เครื่องออกกำลังกายเดี๋ยวพี่วิทย์เอามาให้อีกวันหลังๆเยอะเลยทุกคนมาเดี๋ยววันนี้เราไปตามกิจกรรมครับว่าจะมีใครมาต่อยกับพี่วิทย์หนักเบาแค่ไหนอย่าให้พี่วิทย์ให้เฮียยง
รอ
sample ก่อนมาเฮียยง
อันนี้คืออะไร
นวมไง
ให้ลองต่อย
ให้ลองต่อยว่าหนักเท่าไหร่เฮียยงตัวใหญ่ๆ
150
ถูก
จริงเหรอ
ใช่
รอนะ
ไป
1 2 3 124เองอ่ะ
124นี่คือเฮียยง
โอ้ แต่อันนี้ถ้าเกิดว่าเกิน150นี่คือต้องต่อยหนักกว่านี้
ใช่
ถ้าเกิน150คือจะได้500บาท
เงินสด500 บาท
500 บาทกับของแถมด้วย
กับของแถมรางวัล gift voucher
ได้ เลือกเอาหรือว่าได้ทั้งสองอย่าง
หนึ่งชิ้นครับหนึ่งชิ้น
ว่าจะเอา500หรือ gift voucher
ใช่แต่สำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมแล้วถ้าเกิดต่อยไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ได้อะไรเลยพี่วิทย์มีเสื้อของโทโต้แจกให้
กูว่าน้อง กู ไม่เอา
แจกอ่ะ
เอาแจกได้
เอานิดนึงนะ
เอานิดนึงเหรอ
เอานิดนึงเอานิดนึง
เดี๋ยวผมไปเกณฑ์น้องๆมาให้
จัดมา
เอาเลยไหม
ได้เอาเลย พี่วิทย์ต้องการต่อยให้ได้ไม่ต่ำกว่า150กิโล150กิโลกรัมซึ่งพี่วิทย์แค่เคาะเอง จะได้เงินสด500 บาท นะครับต่อหนึ่งสถิติ พร้อมกับของต่อยยังไงก็ได้สีขาวถ้าต่อยสูงไปเนี่ย น้ำหนักมันจะไม่หนัก
วิ่งไปไกลๆแล้ววิ่งเข้ามาชาร์จเนาะวิ่งไปแล้วแบบเข้ามาต่อยเลย
มาลองดู
ไม่ผิด
พร้อมไหม
ได้ใช่ไหมน้องแบบไปข้างหลังวิ่งเดินเข้ามาตัดเข้ามาได้
ถ้ามันแม่นก็ได้นะมันนอกหน้าพี่ไม่เอานะ
มา ได้เดียวนะ
อัพ
โอ้ย99
99เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเข้าไม่ตรงกลางมันเข้าด้านข้าง ต้องต่อยทุกคนต้องต่อยตรงนี้นะครับมีโอกาสแค่คนละครั้ง มา คนแรกไม่ผ่านเดี๋ยวพี่วิทย์มีอุปกรณ์
99
accessory มาแจกให้ครับขอให้ทุกคนโชคดีมาลองดู
โอ้ 14เข้าคางพี่วิทย์
อันนี้มันสูงไปลูก
สูงไป
สูงไปถ้าอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ค่อยๆต่อย
พร้อมแล้วบอกพี่วิทย์ด้วยพี่วิทย์ได้เก่งถูก ลืมบอกเนี่ยเท่าไหร่ลูก
118
118ถือว่าใช้ได้
110
ต่อยแบบนักมวยลูกต่อยแบบนักมวยต่อยดีๆมาครับมาลุ้นกันต่อว่าจะมีใครได้ไหม อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคนที่ต่อยแล้วเดี๋ยวพี่วิทย์แจกออก
เดี๋ยวมีแจกของรางวัลด้วยเอายัง เอาอันนี้แม่นๆนะ
โอ้โห
อุ้ย โอ้ย
121
121
แต่ไม่แม่นลูกต่อยแบบไม่แม่นอย่างเงี้ย
เฮ้ยต่อยดีต่อยแรงอยู่นะ
แต่แรงอยู่
อันนี้ข้างขวาใครถนัดซ้ายมีนวมข้างซ้ายด้วยนะ
โอ้เล่น ใครถนัดซ้ายเตรียมใส่เลยก็ได้ครับลูก
ซ้าย
มาครับ
อุ้ย115
ยัง119ไม่พอครับมา
115
สเกล150ได้500ลูกมา พี่แค่เคาะเองนะบอกก่อน150พี่แค่เคาะเอง
เราต้องตั้งหลักดีๆก่อนปะมันตั้งหลักดีๆก่อนไหม ตั้งหลักดีๆก่อนนะ โอ้ย138
ไอ้เย็ดแค่ เย็ดแค่เดี๋ยวคนนี้ขอเก็บไว้ก่อนคนหนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวให้อีกรอบนึงใช่ไหมเดี๋ยวให้อีกรอบนึงไหม
เดี๋ยวมีปะทะกับผมหน่อยมา
มันต้องเหวี่ยงเข้าอย่างนี้ป่ะถ้าอยู่อย่างนี้แล้วเข้าอย่างนี้ป่ะ
ไม่แล้วแต่ถนัดฮุกหรือแต่ฮุกไม่หนัก
ลอง
สูงไปลูก
โอ้ย137
แต่สูงไป
ถ้าเมื่อกี้ต่อยเข้าตรงเนี้ยน่าจะ150นะ
137 มันต้องเข้าตรงนี้ไม่แม่น
เมื่อกี้ที่เราต่อยบนนี้ แต่ถ้าเราต่อยเข้าตรงเนี้ย
พยายามทุกคนต้องต่อยตรงนี้นะ
ถ้าต่อยเข้าเนี้ย 150นะ
คือถ้าต่อยตรงนี้น้ำหนักมันกระจายออกไป
นี่ต่อยแรงนะ
ให้อยู่ตรงกลาง
ต่อยแรงว่ะ
นะครับ น้องยืนกันเป็นเพื่อนหน่อยต่อยดีครับเดี๋ยวมารวมอีกที มาครับลูกคนต่อไป
มา ตั้งสติหน่อยตั้งสติหน่อย
โอ้คนนี้หุ่นโคตรน่ากลัวบอกเลย
เอาแบบชาร์จพลังก่อน
บอกพี่วิทย์หน่อยนะ เอาตรงกลางนะลูก
เอาเลยนะเดี๋ยวนะ
หมัดยันหมัดยันไม่ดี
127
มันเป็นยันมาครับพอแล้วบอกพี่วิทย์ด้วย ไป
71
<laughs> ต้องไม่ยันนะครับเป็นหมัดต่อยจะต่อยทิ้งหมัด มาครับคนนี้ก็น่ากลัวมา อุ้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่165 165
คนแรกครับหนึ่งคนที่ได้
165
ได้แล้วครับ500 บาทเชิญด้านนี้เลยลูก
เฮ้ยพี่ได้นี่ด้วยนะ
เก็บไปก่อน ไหน
ได้นี่ด้วยดิร้อย
ได้ผ่านแล้วครับอันนี้น้องมาจากขอโทษน้องมาจากโรงเรียนอะไรครับ
เฮ้ย
พอดีเลยเดี๋ยวพี่วิทย์แจกอันนี้ด้วยเป็นคนที่ได้ตัวนี้ไป
โอเค เดี๋ยวรอก่อนเลย165
โบนัสแตกไปแล้วตอนนี้ยังเหลือ 500มาทุกคน
โอ้ ใครมา
จับของ มาครับ มา
อุ้ยต่อยโคตรแรงอ่ะ มา
ครับ
ใจเย็น อุ้ย104 104นี่ 104
104ไม่ผ่านครับมา มีใครไหม ครับ
80
80ไม่ผ่าน
มา
ฝึกไว้ลูกฝึกไว้มา
84
84มีไหม เฮียยงมารับมั่งเราจะรู้สึก
ทำไมอ่ะ
น้องคนเมื่อกี้ผ่านแล้วโอ้โห คอโยกอยู่เนี่ย
มา
เปลี่ยนเฮียยงให้เฮียยงเป็นผู้รับเบาะให้ส่งหน่อยเฮียยงเดี๋ยวน้องต่อยไม่ดี
อ่ะตรงนี้เลย
ตรงเสียขาวเลยลูกตรงกลาง
เอาเลย118
118ครับยังไม่ผ่านลูก
118
ขอบคุณมากมาต่อครับ
ครับมา150 150
เอา150ให้ได้ลูก
150แล้ว
ต้องไม่ต่ำกว่า150 135 ดีอยู่
เฮ้ย
มา
อันนี้คือเดี๋ยวให้ต่อยใหม่อีกรอบนึงไหม
ใช่เดี๋ยวน้องน้องอยู่นี่ก่อน
มา
เอาใหม่มาใหม่เฮียยงบีบเฮียยงบีบ
เอาใหม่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  เอาใหม่
ส่งนิดเฮียยง เฮียยงบีบ
บีบยังไงวะ
มันขึ้นแล้วแต่เฮียยงบีบมันขึ้นอีก
บีบยังไงวะ
เนี่ยพี่บีบตรงเนี้ยเฮียยงเก่งไหม
วันนี้ต่อย 3 รอบไปนะวางเงี้ย
ถอยที่ครับ
ใหม่ โอ
128ไม่ผ่านต่อยดี
้
น้อง
หมัดแรกเขาน่าจะได้แรงกว่านี้ป่ะ
ใช่เฮียยงพอเขาต่อยแล้วเฮียยงบีบทีนะ
ไม่อย่างเงี้ยจะวางเงี้ยวางมาอย่างเงี้ยนะ
แค่ประคองไว้นี่ประคองเฮียยงประคองไว้
เอาวางอย่างเงี้ยเลย เอาวางเงี้ย
มันจะหล่นแล้วนะ73มาครับมีใครอยากลองอีก ขอคนละทีนะครับคนละที
มา ขอหนักๆครับมา
โอ้โหดู เอ้า
โอ้ย
112 ไม่ผ่านไม่กระเด้ง
มันจะเด้งป่าวะ
เพราะว่าเฮียยงไม่จับต้องประคองไว้หน่อย
จับเงี้ย มา ตรงที่หมัดตรงนี้เลยกลมๆเอายัง
ตรงหมัดขาวๆครับ ไป ทุ่ม
โอ้โห
เท่าไหร่
87 มันจับยังไงวะจับแล้วมันลงวะ
87 จับนี้เฮียยงเนี่ยเวลาผมจับอย่างนี้เนี่ยเฮียยงประคองมาแค่นี้เอง
จับอย่างนี้เหรอ
เนี่ยประคองมาแค่นี้
จับแล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้นี่ไงผมกลัวมันบีบอ่ะ
ประคองมานิดเดียว
ผมกลัวมันบีบอ่ะเอามา
โอ้โหคนนี้ตัวใหญ่
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูก็เสียว
วัดก่อนวัดก่อน
กูก็เสียว
แรงๆเลย แรงๆ156 โอ้ยแจกคนที่สองเชิญด้านนี้เลยลูก
โอ้ย คนที่สอง
คนที่สอง
ผมว่ามันเข้าแบบอย่างนี้มันน่าจะแรงกว่าปะ
ฮุกไม่แรง มาครับมีใครอีกไหม
มา
มาลุ้น ตุ้ม99
99
มาครับ ตอนนี้แน่นมากน้องๆ ไปดีครับ
มา
ไป ตุ้ม55เราเอาสถิติที่สูงที่สุดลูก
พี่ถ่ายคลิปสั้นให้หน่อย
ได้
ผมถือบอร์ด ถ่ายไปคลิปสั้นไว้เอาไปลงกันเล่น มาเฮ้ย
นะโอ้โหไกลมาก
มันเฉียงเข้าตรงเนี้ย122มา
122เนาะ มา
ปล่อยมา
ตุ้มเต็มแรง
โอ้
โอ้โหหมัดยัน ได้อะไร
อันนี้ดันเข้ามาป่ะ
ยันเข้ามาหมัดยัน
อันนี้เหมือนดันเข้ามา
ไม่หนักมันยันครับต้องเป็นหมัดต่อยครับต่อยทิ้ง เพราะนั้นให้อีกทีไหม
เฮ้ยแต่รอบเดียวให้รอบเดียว
รอบเดียวเดียวโทษทีตามกติกาครับรอบเดียวครับจบ
ให้รอบเดียวให้รอบเดียว
มา คนต่อไปครับหลามไหล มีใครอยากลองบ้าง
คนเยอะมาก พี่วิทย์แจก500
เฮียยงแจก 500
ไม่ คนนี้เอาจริงนะ เอาจริงกันนะ
นี่นักมวยเลยครับเนี่ย
มา
ตุ้ม
โอ้โห
125ไม่ผ่านครับ
125 แต่แรงอยู่นะ
แรงอยู่แรงอยู่
แต่แรงอยู่นะ
ต่อยเป็นต่อยเป็นเอามาครับมีคนไหนอีก
มา
ตุ้ม กดไป104ครับดีอยู่
104ครับผม
นี่ขนาดนักศึกษาน้องๆนะ ต่
กูต่อยแรงกันจังวะ
อยไม่ขี้เหร่เลยอะ
มา
ไปครับ ปัง ไอ้นี้ไม่แรงไม่แรง122 อุ้ยเฮีย
122
หมัดมันกระแทกไปหนักอยู่หนักอยู่
ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ
มามีคนต่อไปไหม
มีผ่าน2คนเอง
มาครับ
มา
โอ้ม
82
82ไม่ผ่านครับ
มาแล้วรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
อ๋อ
มา
มา โอ้ที่ได้87
87มันเฉียงนี่ออกอะมันปัดตรงนี้ออกปะ
ใช่มันน้ำหนักมันถ่าย
น่าจะต้องต่อยแบบว่าบัตรตรงนี้ปะ
หมัดตรงแล้วตรงกลางดีที่สุดเลย
มา
นี่ มาแล้ว ตุ้มดีอยู่
โอ้108
108มีคนไหนอีกไหมยังมีอยู่ครับยังไม่หมด
อีกเรื่องอ่ะ
ไม่ต่อยลูก ไม่เอา <laughs> ต่อยเฮียยงนี่โอกาสหาไม่ได้นะ
นะ
ต่อยเฮียยงเฮียยง เขาขอต่อยกับเฮียยงเลยนี่ไปแล้ว101
โอ้ โหแต่ต่อยดีนะ
ต่อยเดียว
หลักแน่นมากเลยพี่
มาลูกมาเอา ลองดูนี่ผู้ท้าจริงเอาลองดูนี่เพื่อนส่งมาเร็วเอาคนนี้มาก่อน
เอาไหมเอาไหม มาครับ
บอกหน่อยนะว่าจะต่อยไปเลย
อันนี้ยันเข้ามา
ยันไม่หนักเท่าไหร่หลอด10เอง
อันนี้ยัน อันนี้ต่อยแบบยันเข้ามา ตาพี่ละ ลงบอก ไม่พี่อะถือ
อ๋อ มีใครต่อยไหมเอา ข้างซ้ายครับข้างซ้าย มาครับพี่วิทย์ให้เวลาอีกแป๊บหนึ่งนะมา บอกด้วยนะ ได้
อุ้ยนี่
หมัดยัน
อันนี้มันยัดต่อยขึ้นตรงนี้หน่อย
มันยัดขึ้นแต่ดีอยู่119ยังไม่ผ่านมีใครหนักๆไหมพี่วิทย์เพิ่งแจกคันเดียวเอง เดี๋ยวอย่ายงอย่า support
วิ่งจากตรงนู้นมาแล้วเข้ามาต่อยได้เลยไหม
ยังไงก็ได้ขอตรงกลางนะ
วิ่งแล้วเข้ามาต่อยเลย
เอ้ยยังไม่ทันเอาให้โอกาสทีนึงมา
ต่อยตรงนี้ต่อยตรงนี้ต่อยตรงนี้
ต่อยเสียวขาวลูก มา โอ้
ทำไมเบาลง ทำไมเบาลง
จังหวะไม่ดี มาแล้วโอ้โหคนนี้สูงใหญ่ สูงใหญ่ เดี๋ยวคนที่ได้รางวัลหรือคนที่พี่วิทย์เรียกรอแป๊บนะครับ มา
โอ้ย
100ครับ
โอ้ย นี่อันนี้ต่อให้ได้ไหมเอาเหลือเท่าไหร่
สุภาพสตรี
100
100ครับ
100
100ได้500 มึงงั้น200 เลย
หรือไม่ 100 100 100
200คนนี้
พี่บอกแล้ว100
ได้ครับ
ถ้าได้100 2ทีเอาไปเลย 1,000 บาท
เฮ้ย มาพร้อม
ทำไม10อ่ะ
ขอใหม่ครับอันนี้เคลียร์ขอใหม่ครับมา ต่อยดีครับอย่ายัน มันเป็นกระแทกมาทีเดียวอย่ายันครับ
96ได้ทีนึง
96 ครับที่ได้
อีกทีนึงนะอีกทีนึงอีกทีนึงนะ
ขออีกทีครับมา
แค่100เดียว โอ้ย
92 ไม่ผ่าน
92
<laughs> มีใครอยากลองอีกไหมครับพี่พิขอเวลาแป๊บเดียว มีใครอยากลองอีกไหม มาลูกมาลองดูว่ะครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง มาเลย
ถ้าวิ่งแล้วเข้ามาต่อยมันจะแรงกว่าปะ
ไม่แรง
ไม่เหรอ
จังหวะที่โดนมันเสี่ยง
เอายัง
มา
เน้นๆน้อง
โอ้โหต่อยข้าขอที่ลูกเอาตรงๆมันมาโดนข้างๆ
มันเอ็น
ปึ๊บมา ดี
เฮ้ยดีขึ้น69
90เท่าไหร่
69 69
69ใช้ได้ โอเคประมาณนี้ไม่มีใครแล้วเนาะ ขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณครับดูบรรยากาศพี่ มาเลยลูกมาลองดู มาลองดูนี่พระเอกเราท้ายสุดสุดหล่อสุด มาลองลูก ได้ต่อยอย่างที่วิทยาบ้าพลังนี่หายากนะ มาลองดู มา ขออีกทีลูกเต็มที่ ตุ้ม
เฮ้ยแรงขึ้น
แรงขึ้นครับ53อันนี้น้องคงต่อยไม่เป็นครับแต่ว่า
สุดยอด
มีความกล้าจะมาต่อยถือว่าดีแล้วครับ
ได้สองคน
มาแล้ว
ได้นี่เลยอ่ะ
มาครับมา โอ้ย โทษครับน้องยันลูก ยันได้พี่ปลิวเลย
เดี๋ยวบอดี้ฮีโร่เจอกูต่อย
ยันมันไม่แรงต้องต่อยครับ
ไอดอลไฟซีซั่น5
ยันมันจะไม่แรงมันจะไม่นับให้เรา
ไอดอลไฟซีซั่น 5เป็น
อันนี้ก็ยัน
tag team
แต่ก็ดีขึ้น
เดี๋ยวคู่พี่บอย
ต่อยคือต่อยอย่างเงี้ยทิ้งกำปั้นไป ไม่ออกแรงยันต่อ
ก็ต่อยกับไอ้บอดี้ฮีโร่แหละแต่คนยังไม่รู้
มาขออีกทีมา
ใช่คู่กับพี่บอย
ตอนนี้เราก็เสร็จกิจกรรมในเรื่องของที่โรงเรียนสวนกุหลาบของเฮียยง
เสร็จเรียบร้อย
ก็คือวันนี้มาร่วมกิจกรรมเขาเรียกอะไรนะ
นิทรรศสวนเป็นนิทรรศสวน
ชมรม นะ นิทัศน์สวน
เป็นแบบว่าให้น้องๆแต่ละชมรมเหมือนแบบจัดกิจกรรม
แต่ของเรามากันที่กิจกรรม
มวย
ศิลปะการต่อสู้
มวยปะ
ที่เวทีมวย ก็เอาคอนเทนต์ต่อยเบาะมาร่วมกิจกรรมกับน้องๆคือน้องๆให้ความสนใจเยอะมากเนาะเฮียยงเนาะแล้วก็
ของพี่อะน้อย
น้อยเหรอ
น้อย
น้อยจริงเหรอ
ต้องเบิกมาสัก100 อัน
ไป
พี่เห็นว่าน้องๆเขาสนใจเยอะป่ะ
ฝากสปอนเซอร์หลายๆคนเลยครับถ้าเกิดจะ
เห็นไหมน้องๆเขาแบบว่าอยากร่วมกิจกรรมเยอะมาก
ใช่ อันนี้เดี๋ยวพี่วิจารณาเสนอไปว่าโอ้โหน้องๆสนใจกันเยอะมากๆครับทุกคนก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์เนาะทั้งสองเจ้าเลยไม่ว่าอารอนเทคแล้วก็ทางโทโต้ก็วันนี้เราก็ได้เอาอุปกรณ์เนี่ยมามอบให้น้องๆแล้วก็มีกระสอบทรายทางอารอนเทคด้วยฝากไว้ให้ที่ชมรม ต่อสู้ให้น้องๆเขาได้ไปซ้อมกัน แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณแขกรับเชิญอย่างนักกล้ามหมื่นแคลฝากไปติดตามกันเยอะๆครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ กิจกรรมวันข้างหน้ายังไงก็เดี๋ยวพี่วิทย์จะนำเสนอให้กับ FC ทุกๆคนได้รับชมกันเรื่อยๆว่า อุปกรณ์เหมาะของเราเนี่ยใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยว่า
ทำสถิติไว้ใช่ไหมตอนนี้สูงสุดเท่าไหร่พี่
ฮะ ตอนนี้จะเป็นของผมเองยังไม่มีใครทำลาย
ไม่เอาไม่ใช่พี่เดี๋ยวไม่เอาพี่เดี๋ยวเอาคนอื่นดิ
สูงสุดจะเป็นครูอาบาสจะเป็นนักมวย179
เท่าไหร่ 179แต่เมื่อกี้มีน้องม.ปลายประมาณ 169
179 169 สูงที่มาเลยสำหรับเด็ก
อันนั้นเด็กนะอันนั้นเด็กม.ปลายนะ
พี่วิทย์ไม่นึกว่าพี่วิทย์จะเสียตังค์ไปวันนี้ 1,500 ค่าทำสถิติเกิน150
1,500
บาท150 กิโลต้องบอกว่าใครก็ได้นะครับ
อ่ะ
ตอนนี้ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงเกิน100พี่วิทย์แจก100ไอ้1 500
500
ใครเกิน150ครับผู้ชายพี่วิทย์แจกอีก500เช่นกันเฮียยงเกินพี่วิทย์ก็แจกเฮียยง ประมาณเล็กใครก็ได้ใครก็ได้
รู้ว่าผมต่อยไม่ถึงอ่ะจะแจกตังค์โอ้ชีวิต
<laughs> ยังไงฝากไว้ด้วยครับไปติดตามกันเยอะๆครับวันนี้คอนเทนต์พี่วิทย์มันมากทุกคนเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่วิทย์จะไปร่วมกับใครเดี๋ยวเร็วๆนี้มีปีเตอร์แน่นอนยังไงฝากติดตามครับไปแล้วครับขอบคุณครับเฮียยงครับ
เจอกันสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับยู